สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆครับมาชมบรรยากาศของการจัดงานพิธีวางศิลาฤกษ์ ในการก่อสร้างศาสนสถานเมรุฌาปนกิจ ของวัดนาจานตำบลเมืองไผ่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ปีขานนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปชมบรรยากาศได้เลยครับ อ้อ อย่าลืมพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ญาติโยมทำบุญนี้ก็อธิษฐานต่ออายุให้ตัวเองนะโยมนะพ่อสวง ลัทธิใช่ไหม นะอ่านผิดก็ขออภัยนะโยมพ่อ แล้วก็มีคุณโยมแม่แสงจันทร์ลัทธินะซึ่งเป็นเจ้าภาพประธานนะ
เดี๋ยวรอพ่อผมหาเดี๋ยวหาซ้ายพอเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยว
<laughs> เสร็จจากนี้ ก็ไปต่อที่พี่ใหม่วันนี้นะ จะไปพี่ใหม่ต่อตาราศี ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วก็มาเจิมบารมีนะโยมพ่อโยมแม่นะของเจิมบารมีสีขาวเอามานี่เอาพระมาด้วยนะ ก็จะได้ทำพิธีบวงสรวงเลยจ้ะมีโอกาสที่มา วัดบ้านนาจารย์ จะเก่งแค่ไหน แล้วก็ จะรวยแค่ไหนนะจุดสุดท้ายก็คืออยู่เบื้องหน้าอาตมานี้แหละนะ จะมีปัญญาแค่ไหนก็หนีสิ่งนี้ไปไม่พ้นนะจะมีความรู้มากแค่ไหน จะมีโอ้ย ทำบุญเมนกลัวตายตายทุกคนนะแต่อานิสงส์การสร้างเมนก็คือการต่อชะตาอายุไขตัวเองสำหรับวันนี้นะ อ่าใครยังไม่ได้ทำบุญนะ
ประกอบพิธีบวงสรวงเสร็จท่านก็จะมอบ หรือถวายปัจจัยหรือมอบเงิน ให้กับทางวัดบ้านนาจารย์ เป็นปัจจัยบางส่วนที่จะก่อสร้างเมรุ หลังจากท่าน ถวายปัจจัยแล้วท่านก็จะไปที่แท่นประลัมพิธี นะครับ ก็วางศิลาฤกษ์ พอวางศิลาฤกษ์เสร็จก็จะมีการต่อยอด ต่อยอดเงิน ที่จะมาก่อสร้างเมรุจากท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะครับ ลำดับเหตุการณ์นะครับเริ่มต้นต้นจากที่ท่านพระอาจารย์ให้ให้จุดเทียนชัยและก็จะมีพิธี ตามขั้นตอนของท่านและก็จะบวงสรวงจะต่อยอด นะครับเป็นขั้นตอนจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ ก็ขอนำเรียนขั้นตอนต่างๆให้ญาติโยม
เจิมให้ แล้วก็จะได้ลงเลยจ้ะ แผ่นศิลาฤกษ์ชื่อของโยมพ่อนะ ยกแผ่นมานี้เลยคณะกรรมการช่วยโยมพ่อประคองเนาะ
เออช่วยยกช่วยยก เออ
อ่า คุณโยมจุดธูปจ้ะมาจุดธูปหน้าบารมีพิธีทุกคนขอพรนะจ๊ะจะได้เจิมบารมีไปด้วยกันเลยจ้ะแล้วก็ อาจารย์ก็จะแจกของดีแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงเลยเพื่อเป็นการเสียเวลานะ อันนี้ ให้ ครูบาอาจารย์ท่านเจิมก่อนฝั่งนู้นนะโยมพ่อนะ ให้ครูบาอาจารย์นะจ๊ะ
ทำตามที่ท่านพระอาจารย์แนะนำเด้อ ญาติโยมเรา เดี๋ยวใจเย็นๆครับ ทยอยทยอยเพราะว่าไม่ไม่อยากให้จะไปรวมรวมกันมากๆทยอยครับเป็นแถวเพราะว่า เรารู้แล้วว่าขณะนี้กำลังออกไปทางไหนไปทางคนนะลูก เออ เรายังอยู่ในช่วงมาตรการป้องกันโรคติดต่ออันไม่พึงประสงค์ เพราะนั้นเราและสังคม แล้วค่อยทยอยนะครับค่อยทยอยเพราะมันเป็นความจำเป็นครับเป็นความจำเป็นจริงๆ
อ่าจนพ่อจนแม่ไม่ต้องไปใกล้กันก็ได้จ้ะทำตามกำหนดนิดนึงอ่า
คือคือคือมันเป็นความจำเป็นครับปกติมันจะไม่มีอย่างอย่างนี้แล้วครับมันมีเหตุการณ์วิกฤตอย่างที่เรารู้นะครับเราจำเป็น
ค่อยๆเข้า จุดธูปขอพรแล้ว ก็ พอจุดธูปแล้วก็ยืนรอแป๊บหนึ่งห่างๆกันนะเดี๋ยวอาจารย์เจิม อ่า ประธานวางศิลาฤกษ์ก่อนนะเจิมบารมีแล้วก็หาที่นั่งจะได้ดึงได้สายสิญจน์ลงบวงสรวงเสริมบารมีไป
เพิ่นให้เรายืนติลุงโพด
ของไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบจ้ะจนกว่าจะจบ
เพิ่นให้เรายืน
ขอของไปก่อน ลองตอบก่อน ตอนนี้ยื่นให้ทุกอย่าง ขอของไปเรื่อยๆนะโยมนะ จนกว่าจะเสร็จจ้ะ ญาติโยมอธิษฐานเอาเด้อ วางเลิกแล้วจ้ะเอาเลิกเอาชัย อธิษฐานสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะ ให้มีโชคมีชัยนะ ชนะสิบทิศนะ เอาเลิกเอาชัยก่อนทำพิธีบวงสรวง ก็จะได้เอาตัวนี้ลงนะแผ่นที่โยมมาร่วมบุญด้วยจะได้ทำพิธีบวงสรวงเสริมบารมีไปพร้อมกันนะ ทางทิศเหนือทางไหนหันจะพ่อหันหันชื่อขึ้นทางนั้นนะจะเออถูกต้องแล้วจ้ะ อ้าวพนมมือด้วยกันเด้อญาติโยมนะ อ้าวสาธุสาธุอ่าสาธุ สาธุ สา ธุ อ่าวันนี้ก็เป็นแผ่นนี้นะเอาแผ่นนี้ที่ญาติโยมประร่วมกัน เดี๋ยวพ่อเอาออกเลยจ้ะ วางรอบๆแผ่นเลยจ้ะเออ นั่นละ กันมากเด้อนะก็แล้วไอ้เรียงแถวเข้าไปเจอบารมีอาจารย์นะแล้วก็เอาของดีด้วย
ยังไงท่านพระครูก็แนะนำญาติโยมเด้อ
พิธีบวงสรวง ญาติโยมทำเวลานิดนึงนะยืนเลยเอาเก้าอี้ออกเลยจ้ะเออเก้าอี้ออกเลยจะได้บ่อย มาหาอาจารย์ยกหน้าผาก แล้วก็หาที่นั่งนะแล้วจะได้ดึงได้สายสิญจน์ลงให้พร้อมเลยจ้ะ อนุโมทนาบุญฐานะตรงๆอาจารย์จ้ะเออ จะได้ไม่เสียเวลาเลิกหรอก ก็เหลือแต่เลิกบวงสรวงวางศิลาฤกษ์
จำนวนปัจจัยเป็นเบื้องต้นเสร็จแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ ญาติโยมเรามาต่อยอดตอนนี้ไปเสริมบารมีแป๊บหนึ่งมาแล้วก็จะให้ท่านประธานได้ ถวายปัจจัยเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราเราล่นเวลามาตามที่ท่านพระอาจารย์ได้แนะนำเพราะว่าท่านมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปที่หมายอีกที่หนึ่ง ครับดังที่ท่านได้ประกาศ ครับอีกอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอบถามว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ ครับเป็นจำนวนหนึ่งแสนบาทอนุโมทนาสาธุ ต่อจากนี้จะเปิดโอกาสให้เรามาต่อยอดนะครับขยับขยับไปตรงนี้ก็ได้ครับครับมามาตรงนี้เลยตรงวางวางตรงนี้จะได้สะดวก เออเออเออเอามาเออเออ เอามาต่อยอดครับตอนนี้ท่านประธานใหญ่เอามาก่อนแล้วหนึ่งแสนบาท แล้วต่อยอดเดี๋ยวผมจะนับ จะจะมีการทอนเงินอะไรนี่ ให้คณะกรรมการคุณตาสุเทพครับมาทางนี้ด้วยคณะกรรมการวัดครับการการเงินนะ ญาติโยมมังท่านก็จะอยากจะแตกเงินนะครับ อธิษฐานเอาเด้อนี่ ประธานใหญ่ดีครอบครัว ลัทธิกับญาติพี่น้อง นะครับท่านได้มา ถวายเป็นเบื้องต้นหนึ่งแสนบาทเพื่อการก่อสร้าง เมรุนะฮะ แล้วเรามาร่วมทำบุญเรามาร่วมทำบุญต่อยอดกับท่าน ตามกำลังศรัทธานะครับไม่ต้องอาย <laughs> ตามกำลังศรัทธา เก้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนว่ากัน อาขยับเข้ามาเลยครับวัดจะได้นำปัจจัยมานับรวมกันทั้งเงินหนึ่งแสนบาทของท่านประธานใหญ่นะครับ ท่านถวายเป็นเบื้องต้นหนึ่งแสนบาทคุณวรรณาขำเนกนะครับเออ ท่านเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนาจารย์ท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกันกำลังนับปัจจัยเพื่อเป็นการก่อสร้างเพื่ออยากจะได้กุศลผลบุญร่วมกันเชิญเลยครับเชิญเลย เออ เชิญเลยครับเราใส่ได้ทั้งสอง ไม่แน่ไม่นอนนะครับชีวิตคนเรานี่ แตงโมตกน้ำหมายเลขเรือศูนย์สามออกจ้อย เรียบร้อยนะครับผมไปซื้อสิบห้า คนละเรื่องเลยหลวงพ่อเจียงตับ โชคชะตาวาสนาแต่ว่าวันที่หนึ่งเมษายนไม่แน่นะครับแต่บางคนก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ไม่มีใครรู้
ถวายมอบเงินแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ อ่าเรียบร้อย เม ยักขคันทัพพนา คาตีนทันตา สันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเม สุ นันตัว ธรรมสาวานการโร อายัมภา ทันตา ธรรมสา วานการโร อายัมภาทันตา ธรรมสา คนนมมีแค่นี้วะคนนมขอก่อน <laughs> อ่าญาติโยมหลับตาลงไปนะโยมพ่อโยมแม่นะจ๊ะทุกคนทุกท่านจะเข้าสู่พิธี เพื่อไม่ให้การเสียเวลาส่วนนางรำก็รำ งานเยอะ ปา โน มนมัสการปัสสานเก้าพนม เกต ขึ้นเกสีพนมน้อมอัญชลี เปิดแท้ระบาดที่นี่ น้อมจิตอธิษานผู้ทาราชินีบรม เทเนสีปู พอยามาน้อมเสด็จ
รวย อ้าวใครสาธุดังๆขอให้รวยก่อนเขาเลยจ้ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยโยมแม่เอ๋ยเอาไหม ไม่ค่อยได้ยินจ้ะอีกครั้งนึงจ้ะ เออชื่นใจ
อัญเชิญเจ้าที่เจ้าทาง และผู้ตา บรรพบุรุษ ที่นานมาบรมครูบูชา อารมณ์นามา เออ สาธุการสาธุการอารักดาแห่งอินพรหมยมยักษ์ผู้สถิตสถานณดินแดนแห่งสวรรค์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินปู่พญานาคาแม่นาคีปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา ปู่อนันตนาคราช ผู้ภูมิโยมทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้าโยมพี่น้าโยมพ่อทุกท่านทุกคนโยมลุงโยมป้าน้าอาทั้งหลายที่ท่านมาร่วมบุญในวันนี้ก็ขอให้เขาจงโชคดีจงโชคดี
ก็ โค นมนบ ขอท่านอย่าตกเออหน้านี้ ตกลงมา นาพิธี อย่าได้มี อย่าได้จาก โปรดเชิญ พ่อยังระวังบ่ได้มี ขอให้ท่าน จงสุขี ท่านเป็น เจ้าภาพในวันนี้ ให้อยู่ดี และยิ่งยง อย่าได้มี อุปสรรค นา